กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีของมาส่งนะครับจาก KK เนาะจริงๆมันไม่ใช่ของมาส่งหรอกมันเป็นของรางวัลจากงานแข่งแวนการ์ดเนาะล่าสุดของเดือนที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาแกะกันเลยว่าผมจะได้อะไรบ้างของแวนการ์ดนะครับ ก็ผมเล่นน่าจะเป็นเล่นโหมดปาร์ตี้มั้งหรือเปล่าปาร์ตี้แต่ 4 on 4 ผมไม่ได้เล่นนะเพราะว่าผมสมัครไม่ทันเนาะหาคู่ไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกผมเน้นแข่งเดียวเอา deck ที่ผมเอาไปแข่งใน KK Discord เนี่ยก็น่าจะเป็นมูราคุโมะนะครับ ก็ สายยาสุเอะเนาะ อันนี้เกียร์โอ้ มีแพ็คหนึ่งด้วยนะ หมดแล้วล่ะโล่งแล้ว อันนี้ก็ เป็น Oracle นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปิดไฟก่อน โอเคเห็นอยู่เนาะ อาจจะมืดๆหน่อยเพราะว่าบ้านผมฝนตกนะครับ โอเคอันนี้เป็นของเกียร์ มี promo โอ้เพอร์ซิวาครับ ก็ได้ทุกคนเนาะถ้าใครที่สมัครแข่งเป็นเพอร์ซิวานFight from Home เอาเริ่มจากเกียร์ก็ทำอะไรได้นะครับผม ใน turn คุณ หากถ้าเคยมีการถูกทิ้งใน turn คุณเนี่ยบวก 5,000 ครับแล้วก็เป็น auto van rear stream อ๋อเปิด5หา3เปิด5หา3ของเกียร์แต่เงื่อนไขบวก 5,000 มันจะแตกต่างเกียร์ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ผมน่าจะเป็น art ใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็ Excel ครับ แน่นอนผมเล่นแค่ Excel ผมก็ต้องแบบว่าภูมิใจแน่นอนเป็น Excel foil เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ น่าจะเป็นของไทยปะคนไทยทำจำไม่ได้ละ Ruby มั้งอันนี้น่าจะเป็นแล็กหรือเปล่าถูกไล่ทับจั่วแล้วก็หยิบควิกชิลเนาะ เป็นตัวเริ่ม โอเคแล้วก็เป็น Fight from Home เพอร์ซิวานนะครับสวยงาม ถึงแม้ผมจะไม่เล่นโก โอเค อันนี้แพ็คหนึ่งอันนี้แพ็คต่อมา เปิดมาก็เป็น Oracle เลยเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้หลุด ก็เป็น Oracle เนาะให้มา3ใบ ทำอะไรได้ auto van rear ครับ once per turn เมื่ออยู่นี้โจมตีในขณะที่อยู่นี้ถูก boost นะครับผม counter blast 1ครับเปิด top deck เรา3ใบนะครับเลือกการ์ดไม่เกิน1ใบจากในนั้นน่ะที่ดูอ่ะกลับขึ้นมือแนะนำที่เหลือเรียงไว้ล่างสุดนะครับหรือบนสุดของกองการ์ดเราตามระดับใจชอบนะครับผมก็คือ คอนเซปต์ Oracle นะครับเปิด top deck auto มือครับเมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณถ้า vanguard คุณเป็นเกรด1หรือต่ำกว่าทิ้งการ์ด ใบนี้จากมือทิ้งการ์ดใบนี้ครับทิ้งตัวมันนะเปิด top deck 5ใบเลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า ในนั้นไม่เกิน1ใบครับแสดงการ์ดที่ดูนำขึ้นมือและสับการ์ดคุณ ก็ไม่เรียว Oracle อาจจะไม่ค่อย get เท่าไหร่นะใบนี้ก็เฉยๆเนาะในมุมมองผม โอเค ต่อมาครับเป็น นารุเนาะ พลาสมาบัตตะเผาปะจำไม่ผิด ก็ตัวเป็นตัวเก่งของ Eraser เนาะแต่ไม่ค่อยใช้เพราะว่า blast มันเปลืองเขามัน blast ค่อนข้างเปลือง blast เนาะ เป็น Active Barrier เนาะ blast 1 soul 1ครับเลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบบาร์อยู่ที่นั้นคู่แข่งเลือกการ์ดแถวหลังของตัวเอง1ใบ เอาการ์ดที่เลือกมาอย่างแถวหน้านะครับที่ช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับหากอยู่ช่อง van ได้จั่วการ์ด1ใบ เก่งนะครับแต่ว่า deck นารุมันถ้าสายมันเนี่ยมันใช้ blast soul เยอะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ นะครับแต่ในอนาคตอาจจะมีตัวคืนคอร์สแหละนะครับผมโอเค ต่อมาอันนี้ คาเง ตัวเก่งเลยเนาะอันนี้ผมไม่เคยเล่นคาเงผมไม่รู้ว่าตัวนี้ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงโฟกัสก่อน ทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ แป๊บนึงทำอะไรได้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านเทคก่อน text เป็น auto van rear เมื่ออยู่ในโจมตี vanguard ในขณะที่ถูก boost นะครับผม cost คือ soul blast ถึงเลือก แถวแนวตั้งเดียวกับ เลือกแถวแนวตั้ง เลือกแถวแนวตั้งหนึ่งแถว retire การ์ดทั้งหมดของคู่แข่งในแถวแถวนั้นอ๋อ ตีในขณะที่มันโดน boost เนี่ยเลือกแถวของคู่แข่งหนึ่งใบ retire แถวนั้นหมดเลยก็คือเป็นการเลือกคอลัมน์มาแหละ นะครับแล้วมี auto นะครับจากมือเมื่อเริ่มต้นวัดไฟของคุณทำเกรดหนึ่งสูงกว่านั้นโอ้โห เหมือนตัว Oracle เดะเลย เทคล่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ นะครับก็เหมือนกันเป๊ะเหมือนเป็นของสามัญมากกว่าแบบเหมือนเป็นตัวช่วยทำให้เกม Vanguard เร็วขึ้นนะในมุมมองผม ก็ตัวก็ดีครับเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับผมก็มีมาให้3ใบ ใบสุดท้ายนี่ Genesis นะครับผม อ๋อเป็นดอกิฟ ตัวของนี้ได้มา2ใบ ก็เข้าร่วมกิจกรรม2รอบนะผมก็ได้2ใบนะครับโอเค เป็นตัวของ มังกรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ Genesis เดี๋ยวอ่านเทคให้ฟังถึงแม้ผมจะไม่เล่น Genesis ก็ตามนะครับคอนช่อง van เนาะถ้า van ของคุณมี Force Marker 5ใบหรือมากกว่านะครับ rear guard แถวหลังเราจะถือว่าเป็นแดนดาราครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแดนดาราเป็นไงนี่ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันถึงแม้จะเล่นภาค V มาตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยหยิบจะมาเล่นแดนดาราเลยว่ามันเป็นยังไง ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าแดนดาราเป็นไงอันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ auto van rear ครับเมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งค้นหาเทพดาราจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับและสับกองการ์ดคุณ หากคุณเอาขึ้นมือได้รับได้รับ gift force หนึ่งใบช่อง van นะครับ ก็มี text auto ช่อง G guard ครับเมื่อลงสนามครับ ทิ้งเทพดาราหรือ ผู้ขับขานดาราจากบนมือเราหนึ่งใบครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบจะไม่จนจบ turn จะไม่ถูกทิ้งจนจบการต่อสู้ครับ ก็โอเค โอเค ถึงแม้ผมจะไม่เล่น Genesis ก็ตาม นะครับก็โอเค นะครับแล้วก็ประมาณนี้สำหรับตัวของก็ให้ของจำเป็นมาเยอะเลยนะครับก็ อย่างตัวนี้เนี่ย ผมจะไม่เล่นเกียร์ก็ตามแต่ว่าผมก็จะเก็บไว้ art สวยเนาะ จะเป็นตัวเปิด5 3ตัวไปแล้วแหละแค่เปลี่ยน art เฉยๆอันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วล่ะนะครับผมโอเคแล้วก็มี gift เนาะเป็น Excel 2 เนาะก็สวยมาก ก็แพงอยู่นะใบนี้ก็แพงอยู่ สวยงามนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นตัวการ์ดแล็กเนาะวันนี้แล็กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ใครรู้ว่าคอมเมนต์มาบอกผมก็ได้นะครับผมโอเค ต่อมาส่วนของชุดนี้ก็เป็นเสริมสองสายแล้วเสริม Oracle นะครับ อันนี้ก็เป็นนารุเนาะมีมาให้อยู่แล้วใน VBT 12 นะครับ ก็ ไม่เล่น <laughs> ไม่ใช้เนาะในอนาคตจะมีตัวที่เก่งกว่าตัวนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็สำหรับผมก็ประมาณนึงอ่ะ ไม่ได้เก่งมากก็ระดับกลางๆครับ แต่ใบเนี้ย อาจจะได้ใช้ก็ได้เอเด็กคางงีเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กับ Overlord the Court <laughs> ลองเล่นดูลองเล่นดูนะครับ แต่อาจจะเปลือง soul หน่อยนะโอเค แต่ว่าเก่งนะแต่ผมก็เก่งอยู่ บอกว่าในเมื่อต้น phase ของคุณถ้า vanguard คุณไปเกรดหนึ่งสูงกว่าเหมือน phase คุณทิ้งตัวมันก็ search เปิด5หาเกรด2เนาะเวลาเราไม่มีเกรด2มาอะไรก็ ใบนี้คือคำตอบเนาะโอเค ก็เป็นตัว Genesis นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ promo นะครับ ถือว่า ปกติเนี่ยผมจะเล่น Buddyfight เนาะจะได้ของเป็น Buddyfight ส่วนมากครับ แต่ว่าได้เป็น promo ก็อู้ ให้ promo มาเยอะมากเลยนะครับ ที่พอใจคือ Accel ครับ แน่นอนว่าผมต้องการ Accel อยู่แล้วล่ะนะครับผมเป็นคนเป็น Accel Man ครับเป็นคนชอบเล่น deck Accel นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ promo เนาะก็ปกติอ่ะผมซื้อมาจะไม่ค่อยอัดคลิปถ่ายอะไรพวก promo ที่ผมได้มาจากแข่งออนไลน์เนาะส่วนมากผมจะแกะก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็มาส่งพอดีและผมได้มีโอกาสได้มีเวลาโอกาสได้แกะแล้วล่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคสำหรับแค่นี้มีแค่นี้ครับผมเดี๋ยว คลิปมันสั้นเกินไปไหม <laughs> เดี๋ยวก็ว่างแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวแถมหน่อย อ่านเทคเพอร์ซิวานนะครับผมเพื่อทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านตัวของเพอร์ซิวานให้ ครับถามว่าทำไมโดนแบนกับกูกวินเนาะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ก็เพอร์ซิวานนะครับเป็นคอนช่อง van ใน turn คุณ unit rear guard ของอะไรนะ unit ของคุณที่อยู่บนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาจะบวกพลัง 5,000 ครับ ก็คือตัวที่อยู่ช่อง Accel แหละนะครับ และมี auto van rear เมื่อสนามครับ ถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3สูงกว่าครับ cost คือ counter blast 1ทิ้งการ์ดมือ1ใบครับ ได้ Imaginary Gift Accel 1ใบ และค้นหา อาโกเวลนะครับหรือตัวเกรด2สามัญร้อยสามัญโกครับ ไม่เกิน1ใบจะให้ดูอะ ลง จากกองการ์ดหรือ drop zone เนี่ย call การ์ดนั้นช่อง rear guard นะครับ ถ้าคุณทำการค้นหาสับกองการ์ดจากกองนะครับ ใช้ความสามารถเพียงแค่ turn ละครั้งมันอยู่กูกวินแล้วเก่งอ่ะ มันทำให้ deck กูกวินมันมี wave ขึ้นไปแบบนึงทำให้ deck กูกวินเร็วไปอีกขั้นหนึ่งครับ แต่พอมันโดนแบนห้ามใส่กับกูกวิน มันก็เลยมี deck หนึ่งที่เก่งคือ deck ดุกดากอนเนาะ ก็แน่นอนว่า ก็เก่งครับ แต่ว่าในอนาคตจะมี deck ที่เก่งคือราชสีเพลิงเนาะจะมีตัวของใหม่มาเสริมอยู่นะครับอ๋อสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ